มาแล้วมาแล้ว
โอ้พี่หยกพี่หยก
พี่หยกมาแล้วนะครับ
หยกแล้ว
พี่หยกเข้ามาแล้ว เดี๋ยวที่ผูกสองขาไว้เพราะว่า น่าจะดิ้นแรงนะครับเดี๋ยวขาถลอก ก็เลยต้องผูกไว้ สวัสดีครับวันนี้ เราก็มาดูน้อง ขวัญใจ หย่านมนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วที่เขาต้องหย่านม อายุ2 ขวบ นี่ก็ออกจากแม่ครั้งแรกนะครับ มาแล้วมาแล้วไปกับพี่มงคลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปลูกไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เฮ้ย โอ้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  วิ่งแล้ว ร้องแล้ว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  คนที่วิ่งตามไม่ทันเลยครับโอ้โห ไอ้เขียวไปแล้วไอ้เขียว
หนูเก่งอยู่แล้วสาวน้อย
นี่ครับน้องเขียวก็
นี่ครับ
จะเอาไปใส่บาทบ่
อ่ะ
ตักบาทอ่ะ โอ้โห ไปกับพี่มงคลครับพี่มงคลวิ่งห้าขา เออสั่งอ่ะสั่งอ่ะสั่งอ่ะ
วันนี้เยอะ เก่งแล้วสาวน้อยเยอะเยอะเยอะ แล้ว เออ
ก็ถึงเวลาเนาะในเขียว
ฮะ
ถึงเวลาก็ต้องเหมือนคนเนาะหย่านม เพราะว่าถ้ายิ่งโตยิ่ง
ก็ยิ่งดื้อ
ดื้อแล้วก็ฝึกยากนะครับ ฝึกเข้าโรงเรียน ช้างก็ต้องเข้าโรงเรียนเหมือนกัน
ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง นะครับ
เราก็เอา
แม่ไปถึงบ้านแล้วสาวน้อย
ตัว
เออ วันไม่ร้องนะวันไม่ร้อง เดี๋ยวกลับไปอยู่บ้านเดี๋ยวกลับไปอยู่บ้าน
ก็ผูกแม่ไว้แล้วก็เอา ตัวผู้ครับพี่มงคลมา จูงนะครับ
โอ้ โหเป็น ฮะจะแตกต่างกันมากครับตัวผู้กับตัวเมียครับ นะครับเพศผู้กับเพศเมียเพศ เขาจะใจใหญ่หน่อยครับแต่อันนี้เป็นเพศเมียครับหรือลูกสาวนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแม่ๆ
ไปลูกมาลูกมา
เยอะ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  น้องดีใจใช่ไหมเนี่ย
ทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ครับวะ
หวานน้องดีใจใช่ไหมจะเป็นผู้ใหญ่แล้วน้องดีใจแล้วเนี่ย
เหมือนเรา ไปโรงเรียนวันแรกนะไอ้เขียว ร้องแม่ ไม่เห็นหน้าแม่นะครับ
เออ
แต่เป็นช้างที่สมบูรณ์นะอ้วน
เออ ร้องดีใจครับร้องดีใจ
ร้องใหญ่
หวาน
ไปลูกไป
ไปบ้านน้อย สวัสดีทุกท่านนะ
มันมีไวไฟป่ะทางผุดอ่ะ มีป่ะ โอ้ร้องใหญ่เลย
เจ้าไปใส่มา
ไปวัดแล้วไปถามพี่ใหญ่เนาะ ไปก็ไปถ่ายคลิปดีๆวัดบ้านเทียเนาะ ไปก็เลยโทรหาพี่ใหญ่ใส่
เพิ่นรับสายไปได้เพิ่นกำลังทำพิธี เก่งเก่งเก่งเยอะเยอะขวัญเยอะเยอะเยอะเก่งเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ
มาลูกมาเร็ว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 จะถึงบ้านแล้ว นี่ก็ ใกล้จะถึงบ้านแล้วครับอีกไม่กี่กิโล ก็ไกลอยู่แหละ
ประมาณครึ่งเมตรเอ้ย
นี่นะครับ
มา400-500 เมตร
เสียสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ จะใส่แบตตายก่อนแดดแห้งแดดแห้ง
หนูโตเป็นสาวแล้วขวัญเอ้ยหนูไม่ใช่เด็กนั่นละ2 ขวบแล้ว2
ห้อง
ขวบกว่าแล้วลูกเยอะเยอะเยอะไม่ร้องไม่ร้องเยอะ
นี่ครับ มาแล้ว
ไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง โตเป็นสาวแล้วโตเป็นสาวแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ร้องใหญ่เลยครับ
โตเป็นสาวแล้วโตเป็นสาวแล้ว
ก็เดี๋ยวก็หายร้องกันสักพักหนึ่ง
เยอะลูกเยอะเยอะไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องโตเป็นสาวแล้ว
ให้คิดซะว่าเหมือนเราครับตอนที่ ไปโรงเรียนนะครับก็ร้องหาพ่อหาแม่แม่ก็แทบใจจะขาดนะแม่เราเนี่ย แอบไปเฝ้าแอบไปมองลูกนะ
ไม่ร้องลูกไม่ร้อง
แต่ก็ต้องเราก็ต้องเผชิญ
อยู่น้องหยกครับ อยู่พี่หยกอยู่พี่หยก
พี่หยกมาแล
ห้ยกมาแล้ว
วนะครับ พี่หยกเข้ามาแล้ว
พี่หยกมาแล้ว
เห็นแล้วก็ ซาบซึ้งนะครับแบบ พอเขาเจอคนที่เขารักเขาก็แบบเงียบเลยนะ น้ำตาจะไหลนะครับดู แต่ว่า ใส่แว่นไว้ <laughs> น่าเขียวเนาะพอเขามาเจอคนที่เขารักเขาเงียบเลยนะ แสดงว่าหยกต้องนั่งเฝ้าทั้งวันแล้วนี่ ไม่งั้นร้องไง
ไม่ ขนาดผมถ้ามีคนนั้นผมก็จะไปเดินข้างๆอยู่นี่ แต่ไม่มีคนขับรถให้ไม่อยู่ข้าง
ดีแล้วจะขับดีแล้ว
ไม่มีคนขับรถให้ถ้าอย่างนั้นนะก็จะไปเพราะว่าผมจำเขาได้จำผมได้อยู่
ต่อจากนี้ก็ไปใส่บาตรนะครับ ใส่บาตรเทโว โรหณะ
ขวัญเอ้ยเยอะนะลูก
เป็นภาพที่ เยี่ยมยอดมากครับ
เก่งเก่งเก่งลูกเก่งเก่ง
เดี๋ยวก็จะเอาภาพประมวลรวมลงกันให้ดูนะผม สวัสดีครับ ไปไม่ได้นี่
ได้ไหม มาได้ไหม
โอ้แต่ไอ้มงคลไปได้อยู่
ถึงแล้วนะครับขวัญเอ้ยถึงบ้านแล้วลูกได้
หนูดีไป้งานช้างไหม
ถึงบ้านแล ว
อ๋อ มาเด้อขวัญเอ้ย
เมื่อนี่ไม่ยอมลงจากรถอีก
หัวไม่ยอมลงแล้ว เราจะไม่ยอมลงจากรถครับ
เจ้านี่
เขาขี่ไปปิดผุ่นดิ
ได้ แล้ว
พี่หลินโทรบอกไอลินพี่หลินโทรบอกไอลินให้หน่อยว่าให้พาช้างไป ให้ลินโทรหาคุณตาบอกว่า ให้เอาช้างไปวัดอีกรอบหนึ่ง
ถึงบ้านแล้วสาวน้อยจะเก่งใจ ยินดีต้อนรับ เข้ามาสู่บ้านหนูแล้วตอนมาพ่อไหนเราจะ
ถึงบ้านแล้วครับถึงบ้านแล้ว ขวัญใจอย่าร้องนะลูก โอ้พี่ไอ้ควานหญิงเขาสามารถแบบ กอด
สัตว์ยิงหน้าสัตว์เลยไอ้จีน่า ไอ้เจ้าจีน่าแล้วมึงฟาดตัว ตู้ตัดเย็นชนะล่อจังยิงเฮ้ยอยู่ไหน เย็นชนะล่อให้ชนะยิงเฮ้ยจ้าเฮ้ย ไอ้บลังมัดแล้วนอนนี่มึงสัตว์แบบได้มึงสัตว์เลย ไอ้จีน่ากะเย็นชนะต้อง
ไอ้มันแก้วนะวะมันแก้วเปรียดเออจุนี่
อ้วนตึบ ผูกสองขาไว้รถ เดี๋ยวที่ผูกสองขาไว้เพราะว่า น่าจะดิ้นแรงนะครับเดี๋ยวขาถลอก
แน่นอนนี่ไอ้ต้องสัตว์เลยตู้ต่อเวลาจริงชนะล่อนะไอ้เนื้อบลังมัด
ก็เลยต้องผูกไว้ แม่ไปไหนแม่หนูไปไหน
ดำดูก็อยู่ในกัดเธอยิง
ไขมันไหม เมื่อไหร่โนจะมีลูกวะ
ขโมยลอดกูไปได้เลยเนาะ
ต้องขออภัยที่ผูกไว้นะครับ ต้องผูกไว้ดีๆนะฮะ
เท่าทูห้องโดยติดไอ้
นมห้าไปงานช้างเปล่า
แต่ไปจึงธนาเราแล้ววันมาหุ่นเป๊ะได้มองจำไม่ได้
ไป แม่ต้องไป โอ้ลุ้นเจ้กับพี่ชื่นก่อน ชื่นตอนเป็นเด็กอย่างนี้เลยนะ ชื่นเนี่ยอาจจะน้องๆเนี่ยแต่เป็นหุ่นดีแบบ อย่างนี้นะ
แม่โอ้ยว่าจะแม่จีน่า
ใช้ตะกว้างอะเดี๋ยวมันใช้ตะกว้างใช้ทีแล้วเขาเดี๋ยวมันใช้ตะกว้าง
แม่เขาก็ผูกไว้ตรงต้นไม้นะครับผม ผูกไว้ก่อน ผูกไว้ตรงต้นไม้นะครับ ก็ถึงเวลาก็กลับมาอยู่ด้วยกันนะครับ แต่ก็ต้อง ผ่านไปหลายเดือน จน
แล้ว เด็กวันนี้เป็นผู้ใหญ่วันหน้านะครับ
นี่ฮะ
มันเอาตะกอนตรงละตอนต้องทบมา
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ถึงแล้วคนเก่ง
เข้าครับเข้าโรงเรียนแต่รอสักแป๊บหนึ่งก็จะ เข้าโรงเรียน ทีนี้ก็จะเริ่มเดิน โอ้ขาไหม ยูยี่มากเลยเนาะ ขายูยี่มาก
น้องขวัญใจนะครับมาถึงบ้านแล้ว นี้ ออกจากแม่แล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่แล้วครับไม่ใช่เด็กน้อยแล้ว
ผู้บ่าว
ไม่ใช่เด็กแล้วนะ
ผู้บ่าว
เป็นผู้ใหญ่แล้วนี่ต้องเป็นสาวแล้ว นะขวัญ เป็นสาวแล้ว อยู่
สลักจากทำนา พวกเจ้าหอยห้องไอ้ลอกตาไอ้อะไรไม่สนใจ
ไม่กลัวเขาวิ่งเยอะครับ พอเขาวิ่งเยอะๆแล้วขามันจะถลอก ก็เลยลดความอันนี้ออกไป เนี่ยดูแม่ชูชื่นตอนเด็กก็อย่างนี้เลยนะ ชื่นใจอ่ะ ดูคอดูอะไรดิ ดูขานะครับ น้องๆตุลาแต่ตุลาย่นกว่า แต่อันนี้เขาจะใหญ่กว่าตุลานะ ตุลาอ้วนออกข้าง ได้ยินว่าวันที่2จะพาเข้าโรงเรียนก็ อันนี้ให้ผู้ได้สอน ยังไม่ทันรู้ อ้วนอย่างนี้เลยเหรออย่างนี้แหละครับชื่น อย่างนี้แต่ว่าไม่ได้ย่นขนาดนี้นะ น้องครับ ที่เขาว่าคนที่เป็นโรคกระเพาะกินกาแฟได้ไหมฮะ
ไอ้เบื่อ
เดี๋ยวตัวผู้ไปนี่ร้องกรีดกราดอีกค่ะดูนะ กรีดกราด หางสวยมากครับหางตรงยาวแบบหางสวยมากนะช้างเชิงนี้นี่ หางยาวตรง เป๊ะเลยนะไม่มีงอเลยนี่ ไม่มีงอเลยนะ หางยาวไม่มีงอเลย ไม่ควรดื่มอ๋อไม่ควรดื่ม ให้ธรรมชาติ ธรรมชาติ ฝึกเอง ร้องแล้วร้องแล้ว เริ่มคิดถึงแม่แล้ว แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม กินคอนเฟกครับอ๋ออะไรอะไรอะไร
ฝากด้วย
ฝากทิ้ง
เก่งเอ้ย ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
อะไรนะ ฮะ
ไอ้ฝากอันที่กี่พวกอันนี้
อ๋อ
ไอ้กระทั่งไอ้จ้าเด้ แน่นอนบ่
เอานี่เลยเอาอูมาผูกนอนอยู่นี่
ให้ กลัวอยู่ให้แบบให้เขาอันนั้น ช่วงนี้ช่วงละเอียด
เอาโต๊ะเอายางมานอนไปเลยรถ อยู่ที่บ้านเหรอครับแต่ว่าแม่อยู่นู่น กินนี่กินอะไรนะอาหาร ซีเรียลอ่ะซีเรียลอ่ะ ซีเรียลนะครับเห็นเมื่อเช้าเห็นอยู่หน้าบ้านก็เลยกิน ซีเรียลเดี๋ยวไป อันนี้ต่อนะไป ตักบาตรเทโวต่อแม่เขานะครับชิวๆนะครับ ชิวๆเลยนะครับไม่มีร้องไม่มีอะไรเลยนะฮะเพราะว่า ตอนที่ น้องขวัญใจ เกิดเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะทำร้ายลูกนะประมาณ 3-4 ครั้งเนี่ย ลูกดื้อเขาก็เตะก็ตีนะครับมาฟาดเนี่ยนะ แซ่บ้างทุบบ้างก็ว่ากันไปนะ แต่พอไม่เห็นลูกก็เห็นเฉยๆไม่อะไรก็ อาจจะเหมือนคนเรานะมั้งใจแข็งใจไม่แข็งก็ว่ากันไปนะผม ตามนี้นะครับ